สวัสดีอีกครั้งครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องลงต้นทุเรียนพันหมอนทองแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการปรับพื้นที่ ถมดินยกโคกนะครับ แล้วก็ฝังท่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ใช้มือปรับโคกด้วยมือนะครับ เสร็จจากนี้ก่อนที่จะเตรียมการปลูกต้นทุเรียนนะครับ เราจะมาดูทิศกันก่อนนะครับ อันนี้คือทิศตะวันตกนะที่จะหันหน้ามาหนึ่งโป๊ะผมจะใช้ต้นทุเรียนปลูกไว้สองต้นนะครับ โดยจะหันเป็นด้านขนานกับทิศตะวันออกตะวันตกนะครับ หลุมที่จะขุดนะครับ ก็จะพอดีกับ ถุงดำนะครับ ให้พอดีกันนะครับ ต่อจากนั้นก็จะทำการตัดก้นหลุมแล้วเช็ครากว่าขดหรือไม่ขดนะครับ แล้วตัดรากออกถ้าไม่ขดขนาดนี้ก็ปลูกลงได้เลยนะครับ ครับ เราก็เอาต้นทุเรียนมาวางเทียบนะครับ กับหลุมที่ปลูกไว้ นะครับ ครับ ครับจะพอดีนะครับกับเนินปากหลุมนะดินจะเสมอกับถุงดำนะครับ ต้นสายพันธุ์ที่เอามานะครับ เป็นกิ่งกระโดงนะครับ เราจะหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ รับแสงแดดนะครับ ข้างหลังผมจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ จะเอาใบรับแสงแดดนะครับ เป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับ พยายามให้ได้กิ่งทั้งสองฝั่งหน้าหลังนะรับแสงแดดนะครับ หลังจากที่วางทิศทางได้นะครับ แล้วก็ยก ถุงดำมากรีดก้นถุงนะครับ เรายังพอเอ่อเหลือก้นถุงให้ติดกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นมาง่ายนะครับ ปัดถุงไว้นะครับปัด จัดดูตำแหน่งอีกครั้งนะครับ เรากรีดก้นถุงแล้วนะครับ อันนี้เราก็ค่อยดึง ถุงออกมานะครับ ครับ ครับ นี่ก็คือเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ของการวางต้นสายพันธุ์ทุเรียนหมอนทองไว้บนดินนะครับ ตอนนั้นเราก็จะทำการกลบดินแบบ เสมอ ผิวหน้านะครับ ตอนนี้ก็เราก็ทำการกลบดิน เสมอดินเดิมของถุงนะครับ แล้วก็ปักไม้ แล้วเราจะเอาเชือกมาผูกภายหลังนะครับ อันนี้หันหน้าทิศไปทางทิศตะวันออกเรียบร้อยแล้วครับ มาทบทวนทำต้นใหม่อีกครั้งนะครับ ขั้นตอนนี้ทบทวนกันใหม่ครับ แล้วก็มากรีดก้นถุงออกนะครับ แล้วก็จะวางลงใน หลุม เช็คตำแหน่งหันหน้ามาทางทิศตะวันออกครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงถุงขึ้นมานะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ทำการกลบดินนะครับ พอกลบหลุมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็ทุเรียนก็จะหันหน้ามาทางทิศตะวันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ผมเอาไม้หลักนะครับ ปักเพื่อผูกเชือกทางทิศตะวันตกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ ปลูกเสร็จนะครับทำการปักหลักนะครับ แล้วทำการผูกเชือกนะครับ ป้องกันการหักโค่นนะครับ เกิดจากลมหรือลมพายุนะครับ